สวัสดีครับ มาพบกับช่องเติ้ล family กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กัน เสียงอาจจะเบาไปหน่อยเพราะว่า เราตอนนี้น้องคนเล็กนอนอยู่นะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อย
Eyes of the eagle.
ตอนนี้เราจะไปเล่นโหมด สี่สี่ กันนะครับ เพราะผมไม่อยากเล่นลง เพราะผมไม่อยากเล่นจัดอันดับแล้ว เล่นสี่สี่เพราะจัดอันดับมันนาน มันผมจะเอาให้คลิปเนี่ย แบบสั้นมาก เพราะจะให้คนดูไปดูอย่างอื่นต่อ
Young Tatsuya knows how to get things done.
ไปตรงนั้น
ไปเลยครับผม เตรียมตัว เอาทำไมทีมผมมีแค่สามอ่ะ อ่ะ เข้ามาแล้วอีกหนึ่งคน เพื่อนแล้วนี่เป็นคนไทยหมดเลยนะครับเนี่ย ร้าย นัก นักรบคือผม ไฟดูด แล้วก็ลุงบอล หืม มี มีแต่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยิงไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Double kill.
อื้อหือ อ่ะ มา ตาที่หนึ่งเราอาจจะอ่อนให้เขานะครับ
ไปตรงนั้น
มาดูตาที่สองกันดีกว่า มาดูตาที่สองกันจะเก่งแค่ไหน เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันทำผมใช่ไหม เดี๋ยวมาดูผมทำมัน มันบ้างนะ ว่าถ้าผมทำมัน มันจะเกิดอะไรอะไรขึ้น
ไปตรงนั้น
พันแผลก่อน โค้ชช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย
First blood.
เมื่อกี้มันกระโดดมาหาผมเลยทุกคน ผมขอโทษนะ เพราะผมง่วง ผม ผม ผมก็เลยไม่ค่อยกิน ผม ผมง่วงมาก ง่วงมากเลยปกตินอนแค่สี่ทุ่ม หรือบางครั้งนอนสามทุ่มแค่เนี้ย หรือบางครั้งก็นอนสองทุ่ม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบสอง
Triple kill.
อืม ผมไม่ง่วง ง่วงแหละ ทำเพื่อคนดู ผมไม่ง่วงนะครับ ทำเพื่อคนดู คนดูอยากดูผมก็จะทำ ก็จะทำครับ คนดูอยากดูผมก็จะทำ เพราะคนดูคือเทพเจ้า อ้าวตายตอนไหนวะ ตายตอนไหนอะยังไม่รู้เลยอะ เราจะไปดูนี่ที่ที่เราตายกันครับ โอ้ยเราตายอย่างนี้ แบบไม่รู้ตัว เหมือนทีมเราง่วงหมดเลย แพ้ไปสามตาแล้วครับ แพ้สามตา นี่มันช่างเจ๋งซะเหลือเกิน แพ้สามตา ขอโทษนะครับที่คลิปนี้จะจบเร็วเกินไปหน่อย เพราะมันไม่มีฉากที่แบบสูสีกันเลยอะ ฝั่งนู้นได้เปรียบอย่างเดียวเพราะทีมเราง่วง ทีมทีมเราง่วงหมดเลย ขนาดผมยังง่วงอะทุกคน ไม่เชื่อลองฟังเสียงผมดิ เสียงคนง่วง แต่ทำเพื่อเพื่อคนดูคนดูเนี่ย ทำเพื่อคนดูนะ ง่วงแต่ทำเพื่อคนดู
First blood.
คนดูอยากดูก็ต้องทำให้ให้คนดูดูอ่ะ แค่นี้ดู ดูความพยายามของยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่กดติดตามนะ ดูความพยายาม
ช่วยด้วย
เมื่อกี้มีคนยิงผม ผมคิดว่าเราไปดูเพื่อนกันดีกว่า ผมยอมเสียสละชีวิต เพื่อ บางทีถ้าเพื่อนฆ่ามันเหลือหนึ่งคนเราเหลือสองคน เราต้องฆ่ามันเพราะเราเลือดเต็มหมดเลย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยครับ เหมือนเพื่อนคน เหมือนเพื่อนคนแรกจะเจอ ตายแล้วครับ ได้แล้ว วันนี้คลิปยาวแน่ คลิปยาวแน่ทุกคน ไปดูกันอีกรอบ อาจจะมีหวัง มาดูกันอีกรอบ อาจจะมีหวังขึ้นมา มาเลย อาจจะมีหวังหน่อยครับ อาจจะมีหวัง ไปดูกัน อาจจะมีหวัง ชื่อนักรบนะครับ มันอาจจะมีมีหวังก็ได้ อืม คิดว่าเข้าได้ บ้าเอ้ย เราเราต้องลุมยิงเนาะ อื้อหือ โดนได้ไงว่าหลบหลังไอ้นี่นะเนี่ย เหมือนทีมเราจะแพ้นะครับ ทุกทุกทุกคน เฮ้ย ทีมเราอาจจะชนะ เพราะมีคนนี้ ผมมีลุงบอลอยู่ เพราะลุงบอลเก่งด้วย ลุงบอลข้างหลัง ลุงบอลข้างหลัง เฮ้ยเก่งมากเลยอะ ลุงบอล
Double kill.
เมื่อกี้ยังชมว่าเก่งอยู่เลยตายแล้ว โอเคครับ จบแต่เพียงเท่านี้ เจอแบบเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ครับ ฝัน ฝันไปโรงเรียน แต่ผมไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ